งานลูกรักมึง
สภาพมีมจะเป็นแบบมีมทำหน้านิ่งๆดูไปก่อนอะแล้วพอแบบเป็นเป็นอะไรนะเป็นโกชิออกมาเต้นแล้วกูก็ยิ้มอะแล้วพอตัดไปคนอื่นกูก็ทำหน้าบึ้งเหมือนเดิมอะ อย่างนั้นนะตอนเนี้ย
อารมณ์เหมือนมีมโฮแลนเดอร์
ใช่
มัน
แนวเนี้ย <chuckles> ควรมี Homelander นั่งอะ
นั่งดูในโรงหนังอะ มันนั่งเงียบๆอะ
ให้เราฟังทุกรอบที่วิ่งเสร็จเลยเหรอ
อ่าใช่ ถ้ามึงเล่นจบอะ
<chuckles>
แต่แต่ skip ได้แต่จะกด skip ได้
แต่ถ้าโกชิชนะทุกรอบกูก็คงไม่ข้ามสักรอบอะ
โคตร end game อะสามใบเลยเหรอ
เฮ้ย
มันมันได้ลุ้งอยู่แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยซื้อ ตัวมันเลือกกูอุ้ยมึงดูแพ็คดิ
อย่า อย่า
ยี่สิบดอลยี่สิบเอ็ดดอล
อย่า อย่า
ยี่สิบเอ็ดดอลเก้า
โจรนี่
โอ้โหหกร้อยกว่า
กูบอกแล้วโจรสวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ Uma Musume The Pretty Derby ก็เป็นเกมสาวม้าโมเอะเนาะที่ให้เราปั้นเป็นเทรนเนอร์สมบทบาทเป็นเทรนเนอร์เนาะแล้วเราก็มานั่งปั้นให้ไปแข่งแล้วก็ไปเอารางวัลอะไรต่างๆเนาะก็เกมนี้มีเพื่อนคนหนึ่งอะอยากลองเล่นอ่ะก็เลยอัดอัดมานะก็เลยสนุกสนานดีมันฮาดีก็เลยตัดมาให้ดูกันนะครับก็อาจจะขออภัยเรื่องคำหยาบด้วยแล้วกันนะว่าอาจจะมันเป็นภาษาที่เราคุยกันปกตินะภาษาเพื่อนกันนี่แหละเออก็คุยกันจะมีหยาบเล็กน้อยหรือว่าก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็มีแค่นี้แหละโอเคเจอกันในคลิปครับผมบ๊ายบาย
มึงมาไงเนี่ย
ไม่จุดสตาร์ทจุดสตาร์ท
อ๋อมันยังอยู่สตาร์ทอยู่ไอ้นี่ไม่วิ่งเด้อไอ้นี่ขี้เกียจไอ้เหี้ย
อ่ามาแล้วใครจะที่หนึ่งไซเลนแน่เลย เอา Special Week มันคือซีซั่นหนึ่งไง
ไม่ไม่ ไม่ สวัสดีนะคะ Special Week วิ่งเข้าเดินนำมาแล้ว แอด Special Week คลิป ตอนนี้วิ่งไปที่สี่ร้อยเมตร Special Week ก็ยังคงนำอยู่ห่างไปแล้วหนึ่งแลน แต่ไม่แต่ทันใดนั้นเอง เอ่อเซนสกาก็ยังวิ่งตามห่างกันแค่สองร้อยเมตร ไอ้เหี้ยอ่านไม่ทัน
เออ
Special Week ไปแล้ว Special Week เข้าเส้นชัยไปแล้ว อ่า ไม่เป็นไรเสียห้าล้านให้โกชิป
<laughs>
เออสุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ คุณรู้สึกไหมว่าหัวใจของคุณเต้นแรงเลยจริงจริงเชื่อห้าล้านกูไปแล้ว
มึงจงหลอนมันกูพวกกูซะ <laughs> มึงจงหลอนมันกูซะ
ข้อดีของการเป็นเทรนข้อดีของการเป็นเทรนเนอร์คือได้นั่งแถวหน้าเว้ย
เออใช่ใช่ถ้าชนะจะได้แถวหน้าสุด มาแล้ว งานลูกรักมึง
สภาพมีมจะเป็นแบบมีมทำหน้านิ่งๆดูไปก่อนอะแล้วพอแบบเป็นเป็นอะไรนะเป็นโกชิออกมาเต้นแล้วกูก็ยิ้มอะแล้วพอตัดไปคนอื่นกูก็ทำหน้าบึ้งเหมือนเดิมอะ อย่างนั้นนะตอนเนี้ย
อารมณ์เหมือนมีมโฮแลนเดอร์
ใช่
มัน
แนวเนี้ย <chuckles> ควรมี Homelander นั่งอะ
นั่งดูในโรงหนังอะ มันนั่งเงียบๆอะ
ยิ้มแค่ตอนฉากที่เห็นโกชิปอะ สามอันดับแรกแน่นอนเลยตรงเนี้ย
ใช่ใช่สามอันดับแรก
เกิดมาให้เราฟังทุกรอบที่วิ่งเสร็จเลยเหรอ
เป็น เออใช่ถ้ามึงเล่นจบอะ
<laughs>
แต่แต่ skip ได้แต่จะกด skip ได้
แต่ถ้าโกชิปชนะทุกรอบกูคงไม่ข้ามสักรอบอะ
A few moments later.
แล้วให้กูมาถึง
อืมอันนี้ไม่อันนี้โปรโมทแล้วว่าตัวอะไรเข้า
อุ้ย อ่าไหนดูสักหน่อยดิ
นี่ตัวใหม่ แล้วก็
อืม
อันเนี้ยมันจะแจกเนี่ยแจกหนึ่งสิบโลพันห้าร้อย เนี่ยมันจะแจกเรื่อยๆมันแจกทั้งหมดเกือบร้อยอ่ะ
อืม
เยอะอยู่อ่ะ
อืม ขออนุญาตรับไว้นะขอบคุณมาก
แต่คนว่าเลยบอกแนะนำให้รีไอดีถ้าหาตัวที่ต้องการไม่ได้
เฮ้ย เนี่ยเขาให้เยอะสุดอะเขารักกูขนาดไหน ใช่แล้ว ขอบคุณมากนะจ๊ะที่ไหนที่ไหนที่ไหน
กดกดที่ shop กดที่ shop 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 รูปตะกร้าเห็นไหม
อ๋อ
ออกไปไอ้เหี้ย
กู กูหาอยู่
นี่นี่เก้าเก้า
ฉันต้องการชิ้นส่วนใหญ่
เห็นเห็นสีขาวไหมสีขาวน่ะ
ฮะ
ด้านซ้ายด้านซ้ายซ้ายซ้ายบนด้านล่างตัว
สีขาว
F เออกดดิ กดกด มึงมึงเห็นไหมเอาโกชิปมาตัวแรกดิ เออกดอันแรกเออแล้วกดแล้วมึงกด
เนี่ยเหรอ
confirm
อ่าดีมาก เยี่ยมมากดิวมันทำสิ่งที่ถูกต้องเลย
วันนี้กูเก็บเงินได้ห้าบาทแล้วมึงรู้ไหม
เนี่ยสิ่งที่กูต้องการเลย
โคตร end game อ่ะสามใบเลยเหรอ
เฮ้ย
มันมันได้ลุงอยู่แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยซื้อ ตัวมันเลือกกู
ไปเลยสุ่มต่อสุ่มต่อสิบห้าดาวเก้า
สุ่มเท่านั้นถึงจะออกโกชิปสามดาวคือชุดว่ายน้ำยังไม่มาตอนนี้
ไปสุ่มกันแล้ว สุ่มกันแล้ว สุ่มกันละตีก็ได้เก้าเฮ้ยเก้าสุ่มมั่วเลยเฮ้ย
ไอ้ ไม่เอาไอ้ไม่สุ่ม
เก้า เก้าสุ่มมั่วเกิน
เอาไอ้ออก
อะไรไม่รู้ค่อยว่ากัน
ไอ้สุ่มสุ่มการันตีเลย
ไอ้
เอ้าแล้วออกเลยไง
แต่ถ้ามึงได้โกชิปในนี้ก็ถือว่าได้กำไรนะเออจะได้
กด skip กด skip ไปดู
ไอ้ออกสองตัว
ได้โกชิปด้วยเก้าได้โกชิปด้วย ได้โกชิปด้วยเก้า
เออไอ้ยังมันออกสองตัว
ได้โกชิปด้วย ดีใจให้โกชิปก็พอการันตีได้นะก็
เอ้า
สุ่มการันตีได้นะดิตัวซ้ายตัวซ้าย
ไม่อันนี้ต้องเติม
เออ เนี่ยสุ่มกดสุ่มเลย
ตู้เติมไอ้เหี้ย มันเป็นตู้เติม
ใครเอาไปแคร์วะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ก่อน
ไอ้มึงเอาจริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยเติมอย่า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 
อย่าเหี้ย
เปลืองไอ้เหี้ย
มึงดูแพ้ก่อนไอ้ฉัน
อุ้ยมึงดูแพ็คดิ
อย่า อย่าเหี้ยอย่า
ยี่สิบดอลยี่สิบเอ็ดดอล
อย่า
ยี่สิบเอ็ดดอลเก้า
โจรนี่
โอ้โหหกร้อยกว่า
กูบอกแล้วโจรไอ้เหี้ยมันทำให้กูคิวไอ้ฉัน
ไม่ดู ไม่ดู
อีกสักสิบ
การ์ดมึง
ไม่ดูไม่ดู
ทีก็ได้
ยังไม่ดีเลยฮัลโหล
ไม่ดูตู้อื่นไม่ดูตู้อื่นเหรอ ไม่อยากดูตู้อื่นอ่ะก็
เออตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เฮ้ยมึงได้ favorite star โย่เหรอกูไม่ได้เกลียนมันในสัน
ไปไปไปที่สุดท้ายละ
การทำได้ไหมดาวเก้า
กูจะให้มันดองเพชรไว้เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมานั่งซูม เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงโอ้ยเก้า
มึงออกเยี่ยวไอ้เหี้ย
สกิปเอาสกิปสกิป ดูดู
ไอ้เหี้ย
เจอกันได้กด
เฮ้ยเฮ้ยกดสกิปเลยไม่ต้องฟัง
ข่อยเหี้ยก้าวจะต่อยมึงไอ้สัตว์
ไม่รอ
อะไรอ่ะ
โว้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมาหรือเครื่องยนต์น่ะ
เยี่ยวอุมากาเล็กซี่เหรอ
เออ มิโฮมิโฮโน่ ห่วยเหี้ยก้าวไอ้สัตว์
มีโกชิปะนี่ไง
เว้ยเหี้ย
กูเล็งแต่โกชิปอะกูไม่เคยสนตัวอื่นเลยมึงรู้ไหม
กูจะ กูจะต่อยมึงไอ้สัตว์
ไอ้ยา
กูหมดไปแปดสิบโลกูไม่ออกรู้ไหมตัวเหี้ยนั่นน่ะ
ขาดอีกสี่ยี่สิบอันเหรอ
กูบอกแล้วมันแค่ร้อยนึง
ไอ้ยา
เหี้ยมันไม่สามดาวไม่เก่งเอาสุด
ไอ้ยายังไม่ได้อีกเหรอ
เฮ้ย มึง ไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย มึงได้ไม่คุย ไอ้อื้อหือ
นี่ไงได้อีกตัวแล้ว
ตัวไข่ตัวนึงก็
ฮะ
ไข่ตัวนึง
ไอ้เหี้ยมึง
เออตัว
แม่ง
ขาดอีกตัวเดียว
คลิปคลิป คลิป สกิป
เฮ้ยเป็นผลิตสไตล์เยอะอะ
ไม่ออก
คลิป
นั่นไอ้เหี้ยมันได้เยอะ
เฮ้ยโอ้ไม่มีโกชิปเก้า
อ๋อกูชิปไม่ออกคุยกูยีแม่งเลย
เออแรกแรกแล้วมึงแรกแล้วเฮ้ยมึงแรกแล้วเฮ้ยมึงแรกแล้ว
มึงมึงเลขได้แล้วไอ้เหี้ยโอ้
เอ๋ เอาเอาเราพี่ช้าพี่สาวเอาเราพี่โคตรเก่งเลยวะ พี่สาวดาว
มึงไป
เออ
เดวันวะเฮ้ย
มึงไปส่งการ์ดมึงไปส่งการ์ดไม่งั้นโกชิมึงเล่นยาก
ก็มีการแล้วไม่ใช่เหรอ
มึงเอามึงดูการ์ดมึงดูการ์ดเดี๋ยวกูจะบอกทำไมให้
อุ้ย number one
<laughs>
ต้องมีกุชชี่สิบห้าคู่ได้เลย่
ใช
อ่าโอเค
โอ้โกชิมึงช้าแต่โอ้โหไปถึง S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  เลย
เติมกี่บาทอะเหี้ยเอามึงสรุปยอดมาดีกว่า
<laughs> เออ ออกกันน่ะ
คลิปคลิปคลิป
ออกกันน่ะ สวย
เฮ้ย ซู กูเห็นเขาเซียนอยากได้กันเติมหลายคนทำไมกูเติมคนเดียวกูไม่ต้องเติมไม่เป็นไรกูได้วะกูไปขิงลงไหนละ
แพ้แข่งแล้ว เอ็ดดี สวยงาม ยังมากเก้า เก้าทำได้แล้ว มึงมาทำเฟลมันลื่นนะเว้ยกูเคยทำ
เอ้ยในอนิเมะเขาเห็นเขายืนคู่กันอยู่แสดงว่า
เอามันเป็นคู่กัดกัน
น่าจะเป็นเพื่อนกัน เออพอค่อยคุยวันนี้ผมไม่มีอารมณ์ผมจะปั้นม้า
มึงจะไปแข่งแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยแข่งแล้ว เขาดีดเลยนะ
มองหน้านะเธอทำได้เธอคือ number one ลืมลืมไปว่ารอบตัวเธอมันมีคนอื่นอยู่
ตอนนี้เหลือแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับอันดับสามวิ่งขึ้นมาแล้วครับผมตอนนี้สามวิ่งนำไปไกลกว่าพ่อมึงอีกครับตอนนี้
ถ้ามันพากจริงด้วยนะเฮีย
ตอนนี้อันดับสิบยังคงอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับตอนนี้สรุปได้เลยว่าอันดับที่หนึ่งนั้นเป็นที่เจ็ดแน่นอนอันดับที่สองเริ่มวิ่งแซงขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ถ่ายเดียวกันอันดับที่ห้าก็ยังลงเบรกออกไปอันดับที่สี่ก็เริ่มเบรกออกไปแล้ว อ่าสมัครพอยต์อันดับที่เจ็ดก็ยังคงนำอยู่อันดับที่สองเริ่มแซงขึ้นมาอีกรอบนึงอันดับที่ห้าก็เริ่มเหมือนกันอันดับที่สี่ตกถอยหลังไปอันดับที่แปดเฮียอะไรวะอ่านไม่ทันอันดับที่เก้ากำลังไต่ขึ้นมาจังหวะนี้โกชิปโกชิปขึ้นมาแล้วครับไม่รู้ไปเลย เราไม่เรารู้อยู่แล้วเรารู้ผลอยู่แล้วไงนั่งเฉยๆก็พอแล้ว
เย้เคย เอาอ่ะเรารู้ผลอยู่แล้ว เอาอ่ะ โกชิปโกชิปเสียงเสียงเชียร์เสียงเชียร์มาแล้วโกชิปอย่างเงี้ย อืม เรียบร้อยชนะ ก้าวกูรู้นะมึงมองอะไรอยู่ ฟิสิกส์มันดีใช่ไหมล่ะ
เด็กผมเด็กผม
อ๋อมันไม่ใช่สนามที่กูต้องการอ่ะมันไม่ใช่ท่านั้นนะกูรอท่านั้น
ใช่น่ารักน่ารักจริงๆผ่านละรู้สึกมีกำลังใจเล่นเบรกเอาท์เลยวะ อุ้ยกูไม่ข้ามด้วยใครบอกกูข้ามกูต่อย
<chuckles> ใครบอกกูฆ่ากูตาย <chuckles>
นี่ นี่แค่สนามแรกนะมึงดูทุกคอนเสิร์ตเลยวะไอ้เหี้ยกูถามจริง
ไอ้เชี่ยเมาส์เมาส์เกะกะไอ้สัส
I keep on the bases, I I remember no more we don't want. Nine nigga call cause I'm all in.